ต่อมาเรามาดูในมาตรา 73 เป็นเรื่องของการทำกิจการนอกเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลสามารถทำกิจการนอกเขตได้นะครับ โดยการร่วมกับ สภาตำบลก็ได้ องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ก็ได้นะครับ เพื่อกระทำกิจการร่วมกัน แต่ว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากสภาตำบล หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วย การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็กิจการนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องทำและเป็นการเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตนเอง เพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถทำกิจการนอกเขตได้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนที่ 4 รายได้และรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบล ในมาตรา 74 เนี่ยรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้แก่ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย อากรการฆ่าสัตว์ และค่าธรรมเนียม รวมถึงผลประโยชน์อื่นอันเกิดจากการฆ่าสัตว์ ทั้งนี้ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลใด เมื่อได้มีการจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นแล้ว ก็ให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบล ในมาตรา 75 ภาษีและค่าธรรมเนียมรถยนต์และล้อเลื่อนที่จัดเก็บได้ในจังหวัดใด ก็ให้จัดสรรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลตามหลักเกณฑ์ และก็วิธีการที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการนั้นนะครับ ต่อมาในมาตรา 76 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจออกข้อบัญญัติ เพื่อเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ไม่เกิน10%ของภาษีอากรและค่าธรรมเนียมประเภทใดประเภทหนึ่งหรือทุกประเภท ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ภาษีธุรกิจเฉพาะตามประมวลกฎหมาย รัษฎากร ซึ่งสถานประกอบการตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 2 ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการขายสุราตามกฎหมายว่าด้วยสุรา ซึ่งร้านขายสุราตั้งอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 3 ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในการเล่นการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนัน ซึ่งสถานที่เล่นการพนันอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนะแล้วก็การเสียภาษีอากรและค่าธรรมเนียมตามมาตรานี้เนี่ยเศษของ1บาทก็ให้ปักทิ้งนะครับ มาตรา 77 รายได้จากค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยน้ำบาดาลเงินอากรประธานบัตรใบอนุญาตและอาชญาบัตรตามกฎหมายว่าด้วยการประมงค่าภาคหลวงและค่าธรรมเนียมตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินที่เก็บในองค์การบริหารส่วนตำบลใดให้เป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้น มาตรา 78 ค่าภาคหลวงแร่ตามกฎหมายว่าด้วยแร่และค่าภาคหลวงปิโตรเลียมตามกฎหมายว่าด้วยปิโตรเลียม ทั้งนี้ในองค์การบริหารส่วนตำบลใดเมื่อได้มีการจัดเก็บตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นแล้วก็ให้จัดสรรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นนะครับ มาตรา 79 เงินที่เก็บตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติในองค์การบริหารส่วนตำบลใดก็ให้แบ่งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นด้วยนะครับ ต่อมาในมาตรา 80 องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีอำนาจที่จะออกข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโดยให้กำหนดเป็นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากอัตราที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากรดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 ในกรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา0%ก็ให้ อบต.เนี่ยเก็บในอัตรา0%วงเล็บ 2 กรณีที่ประมวลรัษฎากรเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอื่น ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเก็บ1ใน9นะครับถ้าเก็บในอัตราอื่นเนี่ยให้เก็บได้1ใน9ของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่เรียกเก็บตามประมวลรัษฎากรนะครับ ต่อมาในมาตรา 82 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะมีรายได้ดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 รายได้จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 2 รายได้จากสาธารณูปโภคขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 3 รายได้จากกิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ ขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 4 ค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตและค่าปรับตามที่จะมีกฎหมายกำหนดไว้ วงเล็บ 5 เงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้ วงเล็บ 6 รายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจัดสรรให้ วงเล็บ 7 เงินอุดหนุนจากรัฐบาลวงเล็บ 8 รายได้อื่นตามที่จะมีกฎหมายกำหนดให้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็ในมาตรา 83 เนี่ย กำหนดว่าองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะกู้เงินจากกระทรวงทบวงกรมองค์กรหรือนิติบุคคลต่างๆได้เมื่อได้รับอนุญาตจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบล การกู้เงินตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นอบต.เนี่ยสามารถกู้เงินได้ด้วยนะครับแต่จะต้องได้รับอนุญาตจากสภาเสียก่อนนะครับ ต่อมามาตรา 87 เรามาดูรายจ่ายของอบต.มีอะไรบ้าง 1 ก็คือเงินเดือน 2 ค่าจ้าง 3 ค่าตอบแทนอื่นๆ 4 ค่าใช้สอย 5 ค่าวัสดุ 6 ค่าครุภัณฑ์ 7 ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นๆ 8 ค่าสาธารณูปโภค 9 เงินอุดหนุนหน่วยงานอื่น 10 รายจ่ายอื่นใดที่จำเป็นต้องจ่ายในการปฏิบัติหน้าที่หรือตามข้อผูกพันหรือรายจ่ายตามที่มีกฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดเอาไว้ ตรงนี้เป็นรายจ่ายของอบต.นะครับต่อมาเรามาดูในมาตรา 87 กันบ้างนะครับเป็นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและก็งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เขาให้จัดทำเป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับและก็จะเสนอได้ก็แต่โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับ ถ้าในระหว่างปีงบประมาณใดรายจ่ายซึ่งกำหนดไว้ในงบประมาณเนี่ยไม่พอใช้จ่ายประจำปีนั้น หรือมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายรายจ่ายขึ้นใหม่ระหว่างปีงบประมาณก็ให้จัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือว่าร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมแล้วเนี่ยให้เสนอนายอำเภอเพื่ออนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าสภาเห็นชอบแล้วก็ให้เสนอนายอำเภออนุมัติและให้นายอำเภอพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน15วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติดังกล่าวเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า นายอำเภอเนี่ยจะต้องพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายให้แล้วเสร็จภายในกี่วันนะครับเราก็ตอบว่า15วันนะครับภายใน15วัน ทีนี้ถ้านายอำเภอไม่อนุมัติก็จะต้องแจ้งเหตุผลและส่งคืนให้สภาพิจารณาทบทวนร่างข้อบัญญัตินั้นใหม่ หากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว15วันไปแล้วนั่นเองนะครับ นายอำเภอเนี่ยพิจารณาไม่แล้วเสร็จตรงนี้เขาให้ถือว่านายอำเภออนุมัติร่างข้อบัญญัติดังกล่าวแล้วนะครับ ในกรณีที่สภามีมติยืนยันนะครับกรณีนายอำเภอส่งกลับมาเนี่ย แล้วสภามีมติยืนยันร่าง เดิมนะครับ ให้ นายอำเภอส่งร่างนั้นไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภายในกำหนดเวลา15วัน นับแต่ที่สภา องค์การบริหารส่วนตำบลแจ้งมติยืนยันเพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาใน15วัน แล้วถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัตินั้นก็ให้ผู้ว่าส่งไปยังนายอำเภอเพื่อลงชื่ออนุมัติ แต่ถ้าผู้ว่าไม่เห็นชอบกับร่างนั้นให้ร่าง ข้อบัญญัตินั้นตกไป ถ้าหากพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว ผู้ว่ายังพิจารณาไม่แล้วเสร็จก็ให้ถือว่าผู้ว่าเห็นชอบด้วยกับร่างข้อบัญญัติงบประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเนี่ย สภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน60วัน นับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัตินั้น เมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วถ้าสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จให้ถือว่าสภาให้ความเห็นชอบตามที่นายกเสนอนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการตามวรรค3ต่อไป ถ้าข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันปีงบประมาณใหม่ก็ให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่แล้วเนี่ยไปพลางก่อนนะครับ ในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะแปรยติเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้นะครับตรงนี้ข้อสอบจะถามบ่อยนะครับ ก็คือสภา จะแปรยติเพิ่มเติมรายการหรือจำนวนในรายการมิได้ แต่ที่ทำได้ก็คืออาจจะแปรยติได้ในทางลดหรือตัดทอนรายจ่าย ซึ่งมิได้เป็นรายจ่าย ที่เป็นเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มเติมรายการจำนวนรายการมิได้นะครับแต่ลดหรือตัดทอนรายจ่ายได้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่เป็นเงินส่งใช้ต้นเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินที่กฎหมายกำหนดว่าจะต้องจ่ายนั่นเองนะครับ และในการพิจารณาของสภา องค์การบริหารส่วนตำบลในการเสนอการแปรยติหรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลมีส่วนไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ในการใช้งบประมาณรายจ่ายจะกระทำมิได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ในมาตรา ที่87นะครับเป็นเรื่องของ งบประมาณนะครับการออก ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับก็เป็นขั้นตอนในการพิจารณา งบประมาณนั่นเองนะครับ ต่อมามาตรา 87/1 นะครับ 87/1 เป็นกรณีที่สภาเนี่ยไม่รับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ให้นายอำเภอตั้งคณะกรรมการคณะหนึ่ง ขึ้นมา ประกอบไปด้วยกรรมการ7คนเพื่อพิจารณาหาข้อยุติความขัดแย้ง โดยแก้ไขปรับปรุงหรือยืนยันสาระสำคัญที่บัญญัติเอาไว้ในร่างข้อบัญญัตินั้น ทั้งนี้ให้ยึดถือหลักเกณฑ์ตามกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องตลอดจนประโยชน์ของท้องถิ่นและประชาชนเป็นสำคัญนะครับ คณะกรรมการตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้ประกอบไปด้วยสมาชิกสภา ซึ่งสภาเนี่ยเสนอจำนวน3คน และบุคคลซึ่งเป็นหรือมิได้เป็นสมาชิกสภาซึ่งนายก เสนอ3คนมาจากสภา3นายกเสนอ3โดยให้ตั้งภายใน7วันนับแต่วันที่สภามิได้มีไม่มีมติไม่รับหลักการ และให้กรรมการทั้ง6คนเนี่ยร่วมกันปรึกษา เสนอบุคคลซึ่งมิได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกเลขานุการนายก และก็มิได้เป็นสมาชิกสภาด้วยคนหนึ่งมาทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการดังกล่าวภายใน7วันนับแต่วันที่กรรมการครบจำนวน6คนนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถเสนอบุคคลที่จะทำหน้าที่เป็นกรรมการหรือประธานกรรมการได้ในกำหนดเวลา หรือกรรมการหรือประธานกรรมการไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ให้นายอำเภอตั้งบุคคลซึ่งไม่ได้เป็นนายกรองนายกเลขานุการ และมิได้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น สภาตำบลเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นทำหน้าที่กรรมการหรือประธานกรรมการดังกล่าวให้ครบจำนวน ให้กรรมการ พิจารณาร่างข้อบัญญัติให้แล้วเสร็จภายใน15วัน นับตั้งแต่วันที่ได้แต่งตั้งประธานกรรมการในคราวแรก แล้วก็รายงานต่อนายอำเภอ ในกรณีที่คณะกรรมการไม่สามารถพิจารณาให้แล้วเสร็จในเวลาที่กำหนดเนี่ยก็ให้ประธานกรรมการรวบรวมผลการพิจารณาแล้ววินิจฉัยชี้ขาดโดยเร็วแล้วรายงานต่อนายอำเภอนะครับ ให้นายอำเภอเนี่ยส่งร่าง ข้อบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการหรือประธานกรรมการเนี่ยในวรรคที่4นะครับให้นายก อบต.โดยเร็วและให้นายกเนี่ยเสนอร่างดังกล่าวต่อสภา ภายใน7วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติจากนายอำเภอ หากนายกไม่เสนอร่างข้อบัญญัตินั้นต่อสภา ในเวลาที่กำหนดนะครับให้นายอำเภอรายงานต่อผู้ว่า เพื่อสั่งให้นายกพ้นจากตำแหน่งเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ต่อมานะครับมาตรา 87/2 ให้สภาพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายตามข้อ 87/1 วรรค 5 ตรงนี้นะครับให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับร่างจากนายกนะครับ หากสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จในกำหนดเวลา หรือมีมติไม่เห็นชอบให้ตราข้อบัญญัตินั้น ให้ร่างข้อบัญญัตินั้นตกไป และให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีที่แล้วไปพลางก่อนและในกรณีเช่นนี้นะครับก็ให้นายอำเภอเสนอผู้ว่าให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเลยนะครับนะเพราะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ นี่ก็คือกระบวนการในการพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีและข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนที่ 5 ในเรื่องของการกำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบล ใครเป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 ในมาตรา 90 บัญญัติว่าให้นายอำเภอเนี่ยมีอำนาจในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับของทางราชการ เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบถามว่าใครเป็นผู้กำกับดูแลอบต.ก็คือนายอำเภอนะครับ ในการปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอ ให้นายอำเภอมีอำนาจนายอำเภอมีอำนาจอย่างไรบ้าง มีอำนาจในการที่จะเรียกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายก เลขานุการนายก พนักงานส่วนตำบล ลูกจ้าง นายอำเภอมีอำนาจที่จะเรียกบุคคลเหล่านี้เนี่ยมาชี้แจงหรือสอบสวน ตลอดจนเรียกรายงานเอกสารใดๆ จากองค์การบริหารส่วนตำบลมาตรวจสอบก็ได้นะครับ นี่คืออำนาจของท่านนายอำเภอนะครับ ในวรรคที่ 3 เพื่อประโยชน์ในการกำกับดูแลตามวรรคหนึ่ง ในกรณีที่นายอำเภอเห็นว่าการปฏิบัติ การขององค์การบริหารส่วนตำบลเป็นไปในทางที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับอบต.เสียหายกับราชการนะครับ ก็ให้นายอำเภอมีอำนาจที่จะ ในการที่จะชี้แจงแนะนำตักเตือนผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการดังกล่าวได้ด้วยนะครับ หรือในกรณีที่เห็นสมควรจะสั่งเพิกถอนการกระทำหรือให้ระงับการปฏิบัติของผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวไว้ก็ได้ และในกรณีที่สั่งเพิกถอนหรือระงับเนี่ยก็ให้ผู้ดำรงตำแหน่งที่ได้รับคำสั่ง มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งของนายอำเภอนะครับ ซึ่งผู้ว่าก็จะต้องวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ และเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยเป็นประการใดนะครับ ก็ให้นายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำวินิจฉัยนั้น คำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นที่สุดนะครับ การกระทำของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ฝ่าฝืนคำสั่งของนายอำเภอ หรือผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ไม่มีผลผูกพันองค์การบริหารส่วนตำบล นี่คือบทบาทของ นายอำเภอนะครับ ในการกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา 90 นะครับ ต่อมานะครับมาตรา 90/1 ต่อเนื่องนะครับเมื่อความปรากฏ โดยมีหลักฐานตามสมควรต่อนายอำเภอนะครับว่านายกอบต.รองนายกประธานสภา รองประธานสภาจงใจทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติการตามหน้าที่และอำนาจอันจะเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง นะหรือว่าปฏิบัติไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่หรือประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยหรือฝ่าฝืนคำสั่งนายอำเภอที่สั่งการตามมาตรา 90 วรรค 3นะครับ90 วรรค 3คืออะไรย้อนไปดูนิดหนึ่ง90 วรรค 3ก็คือนายอำเภอเห็นว่าการกระทำใดๆที่อบต.เนี่ยอาจจะกระทำไปก่อให้เกิดความเสียหายแก่อบต.หรือเสียหายแก่ราชการนั่นเองนะครับถ้าฝ่าฝืนนี้เนี่ยให้นายอำเภอดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยพลัน และให้คณะกรรมการสอบสวนเนี่ยดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับแต่งตั้ง ทั้งนี้ก็ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ วรรคที่2กรณีที่คณะกรรมการสอบสวนไม่สามารถดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จได้ ภายในกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง นายอำเภออาจจะขยายเวลาการสอบสวนออกไปได้อีกไม่เกิน30วัน นะครับต่อมานะครับในวรรคที่3เมื่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายกประธานสภารองประธานสภาผู้ใด ถูกตั้งกรรมการสอบสวน นายอำเภอจะสั่งให้ผู้นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อรอฟังผลการสอบสวนก็ได้นะครับ หากเห็นว่าการคงอยู่ในหน้าที่ของผู้นั้นต่อไปอาจจะเกิดความเสียหายแก่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง หรือมีพฤติการที่แสดงว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนหรือจะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยหรือเป็นกรณีความผิดที่ปรากฏขึ้นโดยชัดแจ้ง ทั้งนี้เนี่ย หากผลการสอบสวนปรากฏว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีความผิดและผู้นั้นยังมิได้พ้นจากตำแหน่งไปก่อน ให้นายอำเภอเนี่ยสั่งให้ผู้นั้นกลับเข้าปฏิบัติหน้าที่และให้ผู้นั้นได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นใดในช่วงที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยถือเสมือนว่าผู้นั้นเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนะครับ ในกรณีที่ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งไปก่อน ปรากฏผลการสอบสวนดังกล่าวการจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนรวมถึงสิทธิประโยชน์อื่นใดให้จ่ายจนถึงวันก่อนวันที่พ้นจากตำแหน่ง ต่อมานะครับการอุทธรณ์คำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามวรรค 3ให้ผู้ที่ได้รับคำสั่งมีสิทธิอุทธรณ์ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้ ภายใน15วัน นับแต่วันที่ได้รับคำสั่งดังกล่าวนะครับซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องวินิจฉัยให้แล้วเสร็จ ภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ และเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยเป็นประการใดให้นายอำเภอและผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำวินิจฉัยนั้น คำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในมาตรา 90/1 นะครับกรณีที่ ปรากฏว่ามีหลักฐาน ตามสมควรนะครับต่อนายอำเภอว่า นายกรองนายกประธานสภารองประธานสภาผู้ใดก็ตามนะครับจงใจทอดทิ้งละเลยไม่ปฏิบัติการตามอำนาจหน้าที่อันจะเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงหรือว่าปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่หรือว่าประพฤติตนฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อยนะครับ ต่อมาในมาตรา 91 เพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหรือประโยชน์ของประเทศเป็นส่วนรวม นายอำเภอจะรายงานเสนอความเห็นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ เมื่อมีกรณีตามวรรคหนึ่งเนี่ยหรือกรณีอื่นใดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและให้แสดงเหตุผลไว้ในคำสั่งนั้นด้วยนะครับเมื่อมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือถือว่ามีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ยให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลขึ้นใหม่ภายใน45วันนะครับ ต่อมามาตรา 92 เมื่อผลการสอบสวนตามมาตรา 90/1 นะครับปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดตามที่ถูกสอบสวน ให้นายอำเภอรายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาสั่งการ ให้ผู้ถูกสอบสวนเนี่ยพ้นจากตำแหน่งภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานนะครับไม่ว่าผู้นั้นเนี่ยจะได้พ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ก็ตาม เว้นแต่เพราะเหตุตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน2ปี โดยในคำสั่งดังกล่าวเนี่ยให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งเอาไว้ และให้มีผลตั้งแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่ง แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงานและการรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนวันที่มีคำสั่งนั้นนะครับ ถ้าในขณะที่มีคำสั่งดังกล่าวนั้น กำลังผู้นั้นนะครับกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น อันเป็นผลจากการเลือกตั้งต่างวาระหรือต่างท้องถิ่นกันเนี่ยให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วยนะครับและให้ถือว่าวันที่สั่งให้พ้นจากตำแหน่งดังกล่าวเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง คำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นที่สุด ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นสมควรให้มีการสอบสวนเพิ่มเติม จากรายงานตามวรรคหนึ่งจะสั่งให้คณะกรรมการสอบสวนทำการสอบสวนเพิ่มเติมก่อนสั่งการก็ได้ ซึ่งคณะกรรมการสอบสวนต้องดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม และผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องสั่งการภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานการสอบสวนเพิ่มเติมนั้นนะครับ